บนบานศาลกล่าวลูก
เออ
อ้าวเฮ้ย
เออ
ไอ้หนู ไอ้หนู ให้บนลูกไม่ได้ให้ทรง อนุชิตมายืน
เอ้ย
โอ้ยนี่โหลดกว่าอีก
โหลดกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้
จะติดพื้นแล้วเนี่ย โอ้โห
ไอ้หนูเดี๋ยวตะคริวกินลูก ฮัลโหลฮัลโหลว้าว
ทำไมไม่โตเลยวะ
เออ
จำเลย
ผมโดนใส่ลายอะ
มานี่ มาหาปู่มานี่
มาไปหาปู่
เออ ไม่ต้องพอแล้วลูกรู้แล้ว เอ็งคือจำเลยที่เขากล่าวหาว่าไปทำร้ายเขา
เออ
ทีนี้เดี๋ยวเอ็งต้องให้การต่อหน้าศาล หูฟังรู้เรื่อง
ครับ
เออ
พูดคุยได้
เอ่อเดี๋ยวท่านตุลาการครับคือว่าลูกผมเพิ่งขึ้นศาลครั้งแรก
เออ
ไม่เคย
กลัวมันจะประหม่าเดี๋ยวนะ
แล้วทำไง
ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรก่อน
อ๋อยึดเหนี่ยวจิตใจ
ครับผม
อย่านานนะ ให้เวลาหนึ่งนาที
ตั้งจิตตั้งใจลูก
เชิญ
โอ้เออ
เออแก้มัดแก้มัด
เออ
ยังไงเออกูก็แก้ได้เนาะ แก้ได้นะเอาฝด
เอา จะขออะไรจะบนอะไรก็เอา
เออ
บนบานศาลกล่าวลูก
เออ เออ
เอาเฮ้ย
เออ
ไอ้หนู ไอ้หนู ให้บนลูกไม่ได้ให้ทรง ให้บนลูก
คนละเจ้ากันแล้ว
เอา
ไอ้หนูมีอะไรมาใหม่ๆพ่อก็งงเลยลูก
ให้บนบานศาลกล่าว
เออเนี่ยเปลี่ยนทุกคืนเลยเนี่ย
เออนี่จะเข้าล่างอีกแล้ว
บนลูกบน
เออ
เฮ้ย หลบหน่อยได้ของเข้าตัว
ผมไปทักมันแล้วก็ขายของอีก
ของเข้าตัว
เออเอาเออเอาเอ
เออหลบไปอีกนิด
เออ เออไม่ไม่เอา
มันไม่ฟังเราเลยลูก ไม่ฟังเลย
เออ
สาธุ
เออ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  เออ
ฮัลโหล
อืม
เออหมอ
ตั้มเหรอ
เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยเอออีเออ
เดี๋ยวพี่อ้อยโอนให้ยี่สิบละไม่ใช่ลูกไม่ใช่
พูดจะชัดแล้วนะ
ไม่ ไม่ใช่ลูก มันกลัวผมฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
นี่วันวันดูแต่ติ๊กต็อกอะ
เออ เอาอืออาหนดแล้ว
ไม่เกี่ยวกับบ้านใครทั้งนั้นละลูก
โอ้ยโอ้ยเอ้ยไม่อีกเอลอีอาเออาอีอีนี่โอ้ยเราเออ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 
อืม อะไรวะ เฮ้ยไอ้โจ๊กมึงแปลสิเนี่ย
ดูท่าแล้วน่าจะตายทั้งพ่อทั้งลูกครับ
ทำไม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาฟังไม่รู้เรื่องอะ
มึงก็แปลเขาฟังพูดอะไรมึงลูกมึงเนี่ย
ผมก็ฟังไม่รู้เรื่องอะเนี่ยมีอะไรเล่าไปเลยตั้งแต่ต้นยันจบ
อ่ะ อ่ะทีนี้เองเล่ามาว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะเริ่มต้นเลย
เออ เออออกอายเออ
ดอกไม้เยอะๆอ่ะ
อุทยานหลวง
ไม่ใช่ไม่ใช่ดอกไม้เยอะ
กระสุนดอกไม้ไหนโง่
ๆดอกไม้เยอะๆไม่มีอุทยาน
ดอกไม้
ได้ดอกไม้เยอะ
ตรงนั้นมีดอกไม้เยอะ
เออ
ได้ดอกไม้เยอะ
แล้วลั้นกูซะด้วย
มีหญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
หญิง
ผู้หญิง
โอ้ย
หนึ่งคน
ผู้หญิงหนึ่งคน
ครับผม
เออ
เป็นไง
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิงนี่ส่วนสูงประมาณนี้เลยครับ
เขาตัวเล็ก
ครับผม
เขาโหลด
นี่ตาเขาอย่างนี้เลยตาหวานๆเฉียวๆ
ตา ตาเบลอเบลอ
ครับผม
ซุบซิบอะไรวะ
คือเขาบ่นลำพึงลำพันน่ะ
บ่นเรื่องอะไร
ผู้หญิงเขาเป็นหวัดไงเสียงเขา
เป็นหวัด บ่นเรื่องผัวเปล่า
ไม่รู้พูดอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮีย
เออ
เฮียเฮีย
เออ
เออ
องค์ราชบุตรองค์เนี้ย
เฮีย
บ่อยเตี้ยเตี้ยเนี่ย
ไม่ไม่เตียไม่ไม่ได้ลูกไม่ได้
เรียกก็ไม่ได้
เออว่า
เออไม่รู้จักชื่ออะชื่ออะไร
องค์อนุชิตอนุชิต
อนุชิต
อีอี
อนุชิต อนุชิต
อี
อะไรปิดปิดลูก
อะ
ไม่ใช่
อีอี
อาอนุชิตพระองค์ท่าน
ทางเอง
เออ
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 อนุชิตมายืน
เอ้ย
โอ้ยนี่โลดกว่าอีก
โหลดกว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้
จะติดพื้นแล้วเนี่ย โอ้โห
ไอ้หนูเดี๋ยวตะคริวกินลูก โหลดโหลดว้าว
ทำไมไม่โตกันวะ
เออ
ฮะ
เออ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 
ตั้งแต่ฉากแรกยันเที่ยงคืนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยเหรอ
โอ้โหพูด
เออ
เฮ้ยเขาเก็บข้อมูลดีเนี่ย
อย่างนี้
ผู้หญิงว่าไงลูก
เอาไม่นะไม่
ผู้หญิง
เขาเป็นใบ้ครับผู้หญิงอะ
ไม่เป็นใบ้
เอ้ยเว้ย
ฟังไม่รู้เรื่อง
เว้ย
อ่าพูดยังไงแล้ว
เอาไม่ เอ้ยเออ
ฉันไม่แต่งกับเธอหรอก
เออ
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 อธิบายฟุก
มึงก็ดูปากมึงดิดู
งงมากเลยเนี่ยเขาไม่แต่งกับเธอหรอก
เออเออไม่เออ
เฮ้ยเธอไม่แต่งกับฉันใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ